สวัสดีท่านผู้ปกครองและเด็กๆทุกคนนะคะ คุณครูชื่อนางสาววนิชาสมประสงค์ค่ะ หรือเรียกสั้นๆว่าครูอ้อก็ได้ค่ะ เราอาจจะคุ้นหน้ากันมาหลายคลิปแล้วนะคะ วันนี้ครูอ้อมีกิจกรรมสนุกๆในโครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย มาให้เด็กๆร่วมทดลองไปด้วยกันอีกแล้วค่ะ เด็กๆลองดูอุปกรณ์บนโต๊ะนะคะ แล้วเกิดความสงสัยอะไรบ้าง ลองดูนะคะ วันนี้อุปกรณ์ครูอ้อมีอะไรบ้าง อุปกรณ์ชิ้นแรกที่เด็กๆน่าจะมีกันอยู่ที่บ้านอยู่แล้วนะคะ ก็คือดินน้ำมันนะคะ อุปกรณ์วันนี้มีดินน้ำมัน แล้วก็ครูอ้อใช้เป็นลูกปัด แต่เด็กๆ ถ้าที่บ้านมีเป็นก้อนหินก้อนกลมๆ มีลูกแก้วหรือวัสดุอะไรก็ได้ แทนลูกปัดชิ้นนี้ก็ได้นะคะ สามารถใช้ได้เลยนะคะ แล้วก็มีกะละมังใส่น้ำที่บ้านเด็กๆมีกะละมังก็เอามาใส่น้ำไว้ แต่วันนี้ที่ครูอ้อใช้โหลใส่เพราะอยากให้เด็กๆเห็นว่าการทดลองของเราเนี่ยเกิดอะไรขึ้น เอาละค่ะ มาดูอุปกรณ์กันแล้ว เตรียมตัวพร้อมแล้วนะคะ เราจะได้เข้าสู่กิจกรรมสนุกๆของเรา กิจกรรมวันนี้ชื่อว่าเรือแบบใดบรรทุกน้ำหนักได้มากที่สุดค่ะ เด็กๆรู้จักเรือไหมคะ เรือมีรูปร่างลักษณะอย่างไรคะ รู้จักเรืออะไรบ้าง เด็กๆบอกว่าเรือมันลอยน้ำได้ใช่ไหมคะ เรือมีหลายอย่างมากเลย เป็นเรือใบ เรือบด เรือเหล็ก โอ้โห แล้วก็อีกมากมายที่เด็กๆคิดแล้วก็ตอบให้ผู้ปกครองฟังก็ได้นะคะ ทีนี้ค่ะ วันนี้ครูอ้อจะพาเด็กๆมาทำกิจกรรม เราจะมาทำเรือกันค่ะ จากที่เด็กๆบอกแล้วว่าเด็กๆรู้จักเรือหลายอย่างมากนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำเรือกันนะ เด็กๆเตรียมดินน้ำมันก่อนเลยนะคะ ที่เรามีอุปกรณ์ให้ตั้งแต่ตอนแรก เด็กๆดูดินน้ำมันของครูอ้อนะคะ แล้วลองคิดตามครูอ้อก่อน ว่าถ้าครูอ้อหย่อนดินน้ำมันก้อนนี้ ลงไปในน้ำจะเกิดอะไรขึ้นคะ เอาละสิดูดินน้ำมันใกล้ๆนะคะ ชัดๆก้อนนี้นะคะ ถ้าครูอ้อหย่อนลงไปในน้ำจะเกิดอะไรขึ้น ลองตอบดูนะคะ ตอบกับท่านผู้ปกครองก็ได้ หรือท่านผู้ปกครองช่วยกันคิดกับเด็กๆก็ได้ค่ะ ว่าจะเกิดอะไรขึ้น อาจจะวาดภาพนะคะ เป็นการบันทึกสิ่งที่เราคาดเดาเอาไว้ลงในกระดาษก็ได้นะคะครูอ้อให้เวลาเด็กๆคิดร่วมกับผู้ปกครอง พร้อมไหมคะ บางคนอาจจะตอบว่าพอหย่อนลงไปแล้วเนี่ย มันก็อาจจะลอย บางคนก็บอกมันอาจจะจม บางคนบอกว่ามันอาจจะละลาย เอาละค่ะ เราจะทำยังไงให้รู้ว่าสิ่งที่เราคาดเดาถูกต้องหรือไม่ เราต้องลงมือทดลองค่ะ ครูอ้อจะหย่อนดินน้ำมันก้อนนี้นะคะ ลงไปในโหล แล้วเด็กๆมาดูว่ามันเกิดอะไรขึ้น ตรงตามที่เด็กๆคาดเดาหรือเปล่า พร้อมนะคะ ช่วยครูอ้อนับ 1 ถึง 3 นะคะ 1 2 3เกิดอะไรขึ้นคะ ดินน้ำมันก้อนนี้จมลงไปสู่ก้นโหลของเราใช่ไหมคะไหนใครคาดเดาถูกบ้างคะโอ้โหยกมือกันใหญ่เลยเก่งมากเลยค่ะเด็กๆดินน้ำมันก้อนนี้จมลงไปสู่ก้นโหลทีนี้นะคะ ถ้าครูอ้อจะถามต่อว่าแล้วถ้าครูอ้ออยากให้ดินน้ำมันก้อนนี้ ลอยน้ำได้ เมื่อกี้เราทำแล้วมันจมลงไปแต่ทีนี้ครูอ้ออยากให้ดินน้ำมันก้อนนี้ลอยน้ำได้เราจะมีวิธีการอย่างไรบ้างที่ให้ดินน้ำมันก้อนนี้ลอยน้ำคะ ให้เวลาเด็กๆคิดกับคุณพ่อคุณแม่นะคะแล้วลองลงมือทำดูนะคะว่าดินน้ำมันก้อนกลมๆเนี่ยที่เราหย่อนลงไปมันจมแต่เราต้องการให้ดินน้ำมันก้อนนี้ลอยน้ำจะทำยังไงดีคะเด็กๆลงมือทำได้เลยนะคะกับท่านผู้ปกครองเดี๋ยวครูอ้อก็จะทำในแบบของครูอ้อเด็กๆอาจจะมีวิธีการของเด็กๆเพราะฉะนั้นวิธีการเราอาจจะไม่เหมือนกันแต่สุดท้ายแล้วเราจะมาลองลอยกันดูว่าของใครที่ดินน้ำมันลอยน้ำได้นะคะพร้อมแล้วเราไปทำกิจกรรมกันได้เลยนะคะครูอ้อก็จะทำดินน้ำมันของครูอ้อให้ลอยน้ำได้แต่ก็ยังไม่รู้ว่าพอออกมาแล้วมันจะลอยน้ำได้จริงๆหรือเปล่าเดี๋ยวเราจะต้องมาลองทดลองกันดูนะคะตอนนี้เด็กๆใช้เวลานะคะอยู่ที่บ้านเนี่ยปั้นดินน้ำมันกับคุณพ่อคุณแม่เลยนะคะทำให้ดินก้อนกลมๆเมื่อกี้ที่มันจมมันลอยน้ำขึ้นมาได้นะคะเอาละค่ะเดี๋ยวครูอ้อต้องคิดไปถึงเรือก่อนจำเรือที่ครูอ้อถามตอนแรกได้ไหมคะ เด็กๆก็ลองย้อนไปดูซิว่าทำไมเรือถึงลอยน้ำได้นะ ลองเอารูปร่างลักษณะแบบนั้นของเรือมาใช้กับดินน้ำมันของเราดูได้ไหมจะทำให้มันลอยได้เหมือนเรือหรือเปล่านะคะ เอาละค่ะเรือของเด็กๆเป็นยังไงบ้างเรือดินน้ำมันที่บ้านกับเรือดินน้ำมันของครูอ้อไม่เหมือนกันใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นไม่ต้องตกใจค่ะเรามีรูปแบบที่แตกต่างกันออกไปแต่เราจะทำให้ดินน้ำมันของเราลอยน้ำได้ค่ะ โอ้โหตื่นเต้นมากเพราะครูอ้อก็ไม่รู้ว่าของครูอ้อจะลอยหรือเปล่านะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะเด็กๆก็ใช้กระมังที่บ้านนะคะลองทดลองดูว่าลอยหรือเปล่านะ เอาละค่ะ วันนี้รูปร่างดินน้ำมันของครูอ้อที่จะให้ลอยน้ำเป็นแบบนี้นะคะ ไม่เหมือนกันไม่เป็นไรนะคะ ครูอ้อจะลองทดลองดูว่าลอยน้ำหรือเปล่าเด็กๆก็ลองทดลองไปพร้อมๆกับครูอ้อเลยนะคะเอาละค่ะครูอ้อจะเอาดินน้ำมันที่ปั้น ลงไปในน้ำแล้วนะคะว่าลอยน้ำได้จริงไหม พร้อมไหมคะเด็กๆผู้ปกครองก็ดูของบุตรหลานของท่านผู้ปกครองว่าลอยน้ำได้เหมือนครูอ้อหรือเปล่าเอาพร้อมแล้วนะคะ1 2 3เห็นไหมคะครูอ้อทำดินน้ำมันก้อนกลมๆที่จมเมื่อกี้ให้ลอยน้ำได้แล้วครูอ้อมีวิธีการยังไงนะ เมื่อกี้จากก้อนกลมๆครูอ้อก็ ค่อยๆบีบให้มันแบนขึ้นแบนขึ้นใช่ไหมคะแล้วก็ลองเอามาลอยน้ำดู ทีนี้ มันไม่ใช่แค่นี้นะคะ สิ่งที่ครูอ้ออยากให้เด็กๆสนุกไปมากกว่านี้ และท้าทายมากกว่านี้ก็คือ เรือที่เราทำให้ลอยน้ำได้จากดินน้ำมันเนี่ยเราจะบรรทุกสินค้ากันค่ะ วันนี้สินค้าของครูอ้อก็เป็นลูกปัดกลมๆ ของเด็กๆอาจจะเป็นก้อนหินเป็นลูกแก้วนะคะ หรืออุปกรณ์คล้ายๆ ลักษณะแบบนี้ที่มีที่บ้าน เราจะหย่อนสินค้านี้ลงไปในเรือของเราค่ะ ดูว่าเรือของเราจะรับน้ำหนักได้มากที่สุดเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวครูอ้อจะหย่อนสินค้าชิ้นที่1ของครูอ้อลงไปในเรือก่อน ว่าจะจมไหม มาดูพร้อมๆกันเลยนะคะ เด็กๆก็สามารถเริ่มทดลองที่บ้านได้เลยนะคะ เอาละค่ะ เรือลำนี้จะบรรทุกสินค้าชิ้นที่1ลงไปแล้วนะคะ เราจะใส่ลงไปแล้ว ปึ๊บอ๋อเห็นไหมคะ ชิ้นที่1เรือของครูอ้อก็ยังลอยอยู่ได้ เรามาลุ้นชิ้นที่2กันค่ะ ว่าสินค้าชิ้นที่2เนี่ยมันจะทำให้เรือของครูอ้อลอยอยู่ได้หรือเปล่า พร้อมนะคะ พร้อมแล้วเราใส่สินค้าลงไปชิ้นที่2เลยค่ะ โอ้ยมือสั่นไหมคะ ยังได้อยู่ไหมคะเด็กๆ สังเกตดูให้ดีๆนะคะ มันเริ่มจะ มีน้ำเข้าไปแล้วใช่ไหมคะ แต่มันยังลอยอยู่ได้ใช่ไหม โหเนี่ยครูอ้อลุ้นมากเลยว่าขอบเรือของครูอ้อเนี่ยมันใกล้ที่น้ำจะเข้าแล้ว แต่ตอนนี้น้ำยังไม่เข้าแสดงว่าสินค้าของครูอ้อยังขนส่งได้ถึง2ลูกนะคะ ทีนี้ขอ สินค้าชิ้นต่อไปนะคะ ครูอ้อจะใส่สินค้าลงไปอีก1ชิ้นในเรือ เรามาดูกันค่ะว่าเรือของครูอ้อจะจมไหมนะคะ เอาละค่ะใส่ตรงไหนดี อุ๊ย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  เกิดอะไรขึ้นคะเด็กๆ เรือของครูอ้อจมลงไปแล้วค่ะ ใครสังเกตทันบ้างว่าทำไมเรือลำนี้ของครูอ้อถึงจมลงไป ถ้าเด็กๆสังเกตดูนะคะ ถ้าสังเกตชัดๆ จะเห็นว่าน้ำมันเข้าใช่ไหมคะ น้ำมันเข้าตรงบริเวณขอบบนของเรือเรา เพราะฉะนั้นเราจะมาปรับปรุงเรือของเราค่ะ เราเห็นปัญหาแล้วว่าขอบเรือของเราเนี่ย มันทำให้น้ำเข้าได้ เราน่าจะทำขอบเรือให้สูงขึ้นใช่ไหมคะ หรือเด็กๆมีวิธีการอย่างไรที่จะทำให้เรือเนี่ยบรรทุกสินค้าได้มากกว่า3ชิ้น เดี๋ยวครูอ้อจะขอเวลานะคะ ปรับเรือของครูอ้อค่ะ เด็กๆก็ทดลองทำเรือที่บ้านของเด็กๆได้เลย เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเรือใครบรรทุกสินค้าได้มากที่สุดนะคะครูอ้อขอปรับหน่อยนะคะ เอาเรือขึ้นมาก่อนเมื่อกี้ครูอ้อคิดว่าขอบเนี่ย มันน่าจะ น้อยไปขอบของเราน่าจะสูงขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องเอาสิ่งที่เราทำและผิดพลาดเมื่อกี้มาแก้ไขกันนะคะ เด็กๆก็ลองปรับเรือของเด็กๆดูนะคะ แล้วดูซิว่ารอบนี้จะบรรทุกได้ถึง4ไหม จะได้มากกว่าเดิมหรือเปล่านะคะ ครูอ้อจะต้องทำขอบเรือให้สูงขึ้น แล้วก็ไม่ให้มีรอยที่น้ำจะเข้าไปได้นะคะ เด็กๆลองทำดูเลยนะคะ เด็กๆอาจจะทำเป็นรูปเรือจริงๆก็ได้อาจจะเป็นสี่เหลี่ยมเป็นรูปเรือนี่ได้หมดเลยนะคะไม่ต้องเหมือนครูอ้อก็ได้ เรามีวิธีการที่แตกต่างกันแต่จุดหมายของเราคือจะบรรทุกสินค้านะคะจะบรรทุกสินค้าให้ได้มากที่สุดเลย เอาละค่ะเริ่มสูงขึ้นหรือยังคะขอบเรือของครูอ้อ โอเค เดี๋ยวลองดูนะคะเมื่อกี้ครูอ้อได้กี่ลูกนะคะลองดูในโหลได้3ลูกเดี๋ยวมาดูรอบนี้ ว่าครูอ้อจะบรรทุกน้ำหนักได้ถึง4ไหมจะได้มากกว่าเดิมหรือเปล่าลุ้นเหมือนกันนะคะ ว่าจะได้กี่ลูกแต่ต้องทำขอบให้สูงก่อนเพราะเมื่อกี้ครูอ้อเห็นแล้วว่าเรือของครูอ้อเนี่ยขอบมัน ไม่สูงเท่าไหร่เอาละค่ะ เห็นเรือครูอ้อไหมคะ นี่ทีนี้ละค่ะ เรามาลองดูกันนะคะว่าจะบรรทุกได้ถึง4ไหมมากกว่าเดิมหรือเปล่าอันดับแรกหย่อนเรือลงไปก่อนเลยค่ะ นะคะเอาให้เรือลอยได้ก่อนนะ เอาละค่ะขั้นที่1สำเร็จเรือที่เราปรับใหม่ลอยได้แต่ทีนี้มาดูว่าที่เราตั้งไว้ว่าเราจะให้มากกว่าเดิมก็คือสินค้ารอบแรกเราได้3ชิ้นรอบนี้เราจะให้ได้ถึง4ชิ้นนะคะมาดูชิ้นที่1กันเลยค่ะ สินค้าจะลงไปในเรือแล้วนะคะ สินค้าชิ้นที่1ค่ะพร้อม ว่าวางแล้วสบายสบายเลยค่ะเรือไม่ไหวติงเห็นไหมคะแสดงว่าขอบของเราสูงใช้ได้ต่อไปค่ะชิ้นที่2นะคะ นี่ก็ยังได้อยู่ใช่ไหมคะ ต่อไปค่ะเราจะทำสถิติเท่าเดิมในชิ้นที่3นะคะว่าได้หรือเปล่าสินค้าชิ้นที่3ของเรา เอาละค่ะ เด็กๆลองวางลองปั้นแล้วก็ลองวางได้เลยนะคะที่บ้านของเด็กๆนะคะอุปกรณ์ที่มีอยู่คือดินน้ำมันใช้ก้อนหินใช้ลูกแก้วได้หมดนะคะชิ้นที่3สำเร็จแล้วต่อไปค่ะมาดูว่าชิ้นที่4นะคะ ที่เราลองปั้นเรือใหม่เพื่อจะบรรทุกสินค้าให้ได้มากกว่าเดิมคือ4ชิ้นจะสำเร็จไหมดูไปพร้อมกันเลยนะคะสำเร็จไหมเอ่ยวางตรงไหนดีวิธีการวางก้อนหินหรือลูกปัดก็สำคัญใช่ไหมคะเด็กๆจะเห็นว่าถ้าเราวางก้อนหินหรือลูกปัดหนักไปทางใดทางหนึ่งเนี่ยมันก็จะทำให้เรือของเราเอียงได้นะคะเราต้องจัดดีๆวางตรงไหนดีนะนี่ครูอ้อจะถ่วงมาตรงนี้ เป็นยังไงคะ ไม่สำเร็จเรือของครูอ้อจมลงไปอีกแล้วเพราะน้ำหนักเป็นยังไงคะน้ำหนักมันหนักแล้วขอบเรือของเราเนี่ยครูอ้อวางเอียงไปแถบหนึ่งน้ำมันเลยเข้าไปอีกทางหนึ่งเด็กๆอ่ะได้มากกว่าครูอ้อใช่ไหมคะเด็กอาจจะทำบรรทุกได้ถึง4ก้อน5ก้อนเลยใครมีวิธียังไงเนี่ยส่งมาให้ครูอ้อดูบ้างได้ไหมคะครูอ้ออยากรู้วิธีการทำเรือของเด็กๆที่บรรทุกสินค้าได้มากกว่าครูอ้อนะคะเด็กๆจะสังเกตเห็นว่าตอนแรกเลยเนี่ยที่เราเป็นก้อนกลมๆแล้วหย่อนลงไป ดินน้ำมันของเราจมใช่ไหมคะแล้วเราก็มาทำให้ดินน้ำมันของเราลอยได้โดยการทำให้น้ำหนักเป็นไงคะกระจายออกและเบาขึ้นใช่ไหมคะเพื่อให้น้ำมีแรงต้านขึ้นมาแล้วเราก็มาออกแบบเรือของเราในรูปแบบต่างๆเพื่อบรรทุกสินค้าวิธีการปั้นก็สำคัญไม่ให้น้ำเข้าเรือได้ใช่ไหมคะไม่ให้มีรูรั่วไม่ให้น้ำเข้ามาวิธีการวางก็สำคัญไม่แพ้กันเห็นการวางของครูอ้อเมื่อกี้ไหมคะน้ำหนักเอียงมาข้างหนึ่งเพราะฉะนั้นเมื่อน้ำหนักเอียงมาน้ำเข้าไปในเรือได้เรือของครูอ้อก็จมลงเพราะฉะนั้น เด็กๆลองออกแบบหาวิธีการทำให้เรือบรรทุกสินค้าอยู่ที่บ้านทำร่วมกับผู้ปกครองได้เลยนะคะกิจกรรมนี้สนุกมากแล้วก็ฝึกทักษะของเด็กๆในเรื่องของกระบวนการวิทยาศาสตร์ได้อย่างยอดเยี่ยมนะคะตั้งแต่ครูอ้อให้คาดเดานะคะลงมือทำนะคะและเด็กๆก็ได้ทดลองแล้วอย่าลืมบันทึกผลการทำกิจกรรมในครั้งนี้ด้วยนะคะและเล่าให้คุณพ่อคุณแม่ฟังว่าเรือของเด็กๆทำอย่างไรถึงบรรทุกสินค้าได้จำนวนมากสนุกไหมคะวันนี้กิจกรรมง่ายๆแต่สนุกมากนะคะเด็กๆมีเวลาก็สามารถทำซ้ำได้อีกอาจจะค้นพบวิธีบรรทุกสินค้าได้ถึง10ชิ้นเลยนะคะเพราะฉะนั้นค่ะลองทำนะคะครูอ้อให้กำลังใจขอบคุณท่านผู้ปกครองและเด็กๆทุกคนที่ร่วมกิจกรรมกันอย่างสนุกสนานแล้วก็ตั้งใจเป็นอย่างมากแล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะวันนี้ครูอ้อขอสวัสดีและลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ